สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ BEER will go Channel วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ในคลิปในส่วนนี้ผมจะมารีวิวเป็นร้านอาหารที่ผมไปทานมาเมื่อตอนไปเที่ยวเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวร้านแรกก่อนเลยนั่นก็คือครัวแอร์พอร์ตนะครับซึ่งจะเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดกับบริเวณสนามบินนะ เนื่องจากว่าวันแรกที่ผมไปถึงนะครับผมไปถึงช่วงเย็นๆแล้วนะครับก็เลยมาฝากท้องที่ร้านนี้เลย และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณหน้าร้านนะครับที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามายังบริเวณด้านในของครัวแอร์พอร์ตแล้วนะครับผมก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งภายในร้านนะครับก็จะมีการจัดตกแต่งแบบสวยงามนะเป็นแนวโมเดิร์นนะครับอ่าแล้วทางร้านของครัวแอร์พอร์ตนะครับเขาจะมีบริการชั้นล่างที่ผมถ่ายบรรยากาศอยู่ตอนนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะยังมีด้านบนนะเราสามารถเลือกขึ้นไปนั่งข้างบนก็ได้นะครับแต่วันนั้นผมไปผมก็เลือกทานด้านล่างนะครับอ่าแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะมาดูเมนูแล้วเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันนะครับแล้วหลังจากที่ผมสั่งอาหารไปได้ไม่นานนะครับตอนนี้อาหารก็มาพร้อมทานแล้วนะโดยวันนี้ผมสั่งไปสี่เมนูด้วยกันนะครับนั่นก็คือเมนูต้มจืดเต้าหู้หมูสับนะครับแล้วก็กุ้งซอสมะขามตำถั่วหมูกรอบนะครับแล้วก็แกงรันจวนนะโดยอาหารของทางร้านนะครับถือว่าจานค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วรสชาติโดยรวมของทางครัวแอร์พอร์ตนะครับก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับใครที่มาเลยก็ลองแวะมาทานได้นะครับแล้วต่อไปที่ผมจะพาไปนะครับก็คือซาลาเปานางเอกนะครับร้านนี้นะครับก็เป็นหนึ่งร้านที่ผมลอง search ดูนะแล้วเขาก็แนะนำกันมานะครับวันนี้ผมก็เลยจะลองมาซื้อซาลาเปาทานดูนะครับและนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านของซาลาเปานางเอกนะครับและช่วงที่ผมไปซื้อซาลาเปานะครับช่วงนั้นผมไปประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงนะก็ยังมีซาลาเปาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีคุณป้ามาขายนะซึ่งคุณป้าอัธยาศัยดีมากแล้วก็จะแนะนำเรานะครับว่าเราอยากจะทานไส้ไหนนะซึ่งก็มีเมนูตามนี้เลยนะครับโดยวันนั้นนะครับผมก็เลือกซื้อมาคะรสกันนะครับประมาณหกก้อนนะซึ่งบอกเลยว่ารสชาติก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับใครไปเลยก็แนะนำร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะครับแล้วหลังจากที่เราซื้อซาลาเปากันเสร็จแล้วนะครับต่อไปผมก็จะไปเที่ยวแถวบริเวณภูเรือนะครับซึ่งระหว่างนี้ผมก็ search หาที่ที่เราจะไปกันนะแล้วผมก็แวะมาที่ระเบียงเมานั่นเองนะครับซึ่งครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะมาซื้อกาแฟแล้วก็มาจิบกาแฟนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศบริเวณภูเรือนะซึ่งบอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณหน้าระเบียงเมาแล้วผมก็จะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศบริเวณหน้าคาเฟ่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าช่วงที่ผมไปเที่ยวเลยตอนนั้นนะครับผมไปช่วงประมาณเดือนสิงหานะครับแต่ว่าผมไม่ได้เจอฝนนะช่วงที่ไปเที่ยวแต่บอกเลยว่าตอนที่ไปแถวระเบียงเมานะลมแรงมากๆนะครับเอาละครับแล้วตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปยังบริเวณโซนคาเฟ่ระเบียงเมานะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าระเบียงเมาคาเฟ่นะครับมีการจัดตกแต่งแบบสไตล์แบบทำด้วยไม้นะครับแล้วก็อยู่ติดริมผานะแล้วก็จะมีต้นไม้นะครับแล้วก็จะเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆนะแล้วก็บริเวณนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับตรงจุดที่ว่าคิดเงินนะครับเราสามารถไปสั่งเครื่องดื่มขนมได้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งนะครับบอกเลยว่าวันที่ไปอากาศดีมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าลมแรงมากทุกคนสามารถดูได้เลยนะต้นไม้ใบไม้นะครับคือลมพัดแบบแรงเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณที่เราสามารถมาสั่งเครื่องดื่มได้นะครับตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จะมีขนมมีมาม่านะครับสามารถสั่งดื่มได้แล้วก็สั่งทานได้นะครับเอาละครับระหว่างที่เรารอเครื่องดื่มที่เราสั่งไปนะครับผมก็จะไปเดินถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็ระหว่างนี้ทุกคนก็มาชมภาพบรรยากาศกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเดินเก็บภาพบรรยากาศสักพักนะครับ ตอนนี้เมนูเครื่องดื่มเราก็ได้แล้วนะครับ ผมก็สั่งเอสเปรสโซ่ไปนะ เราก็ต้องเอาเอสเปรสโซ่ของเรามาถ่ายคู่กับบรรยากาศสวยๆกันสักหน่อยนะครับ แล้วระหว่างนี้นะครับผมก็จะจิบกาแฟไปแล้วก็เสพภาพบรรยากาศวิวเขาสวยๆแบบนี้ไปพลางๆเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับใครที่มีโอกาสมาเที่ยวทางภูเรือนะก็ลองแวะมาเที่ยวที่ระเบียงเมานะครับจะอยู่ถึงก่อนภูเรือนะครับตรงนี้เขาจะเรียกแบบว่าภูข้างแลนสักอย่างนะครับลองปักหมุดมาได้นะแล้วก็หลังจากที่เราเที่ยวบริเวณภูเรือกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราจะเข้าไปตัวเมืองนะครับแล้วก็ไปหาอาหารมื้อเย็นทานที่ตัวเมืองกันนะครับ
แล้วสำหรับมื้อเย็นนี้นะครับผมก็แวะมาทานเย็นตาโฟรสเด็ดนะครับซึ่งอยู่ตรงใกล้ๆตลาดอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะแต่ตรงนั้นอาจจะเป็นเหมือนโซนบริเวณตลาดอาหารเย็นเลยนะครับก็จะมีขายหลายอย่างเลยแต่ผมสั่งเย็นตาโฟทานตรงนี้นะครับก็ถือว่ารสชาติอร่อยเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างเขาจะมีขายหมูปิ้งหมูสะเต๊ะนะครับผมก็ซื้อทานนะครับตรงนี้ก็รสชาติอร่อยนะลองแวะมาซื้อกันได้นะครับ
เอาละครับแล้วหลังจากที่เมื่อคืนเราทานอาหารเย็นกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลามาทานอาหารเช้าแล้วซึ่งร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่มีคนแนะนำค่อนข้างเยอะเลยนะครับร้านแปะงวนอาหารเช้าจังหวัดเลยนั่นเองนะครับซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกต้มเส้นนะครับแล้วก็จะมีไข่กระทะมีต้มเลือดหมูนะครับมีโจ๊กนะครับหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศบริเวณร้านกันเลยครับแล้วหลังจากที่ผมเดินถ่ายเก็บภาพบรรยากาศบริเวณร้านสักพักกันนะครับตอนนี้ก็ได้เวลามาสั่งอาหารกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามื้อเช้านี้ผมจะสั่งอะไรมาบ้างนะครับโดยเมนูแรกที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นต้มเส้นนะครับหรือว่าก๋วยจั๊บนั่นเองนะครับแล้วก็เมนูที่สองนะครับที่ผมสั่งมาก็คือไข่กระทะนะครับซึ่งบอกเลยว่าน่าทานมากๆนะครับก็เครื่องแน่นเลยครับส่วนเมนูอื่นที่ผมสั่งมานะครับก็จะมีขนมปังเวียดนามนะครับมีข้าวต้มนะครับแล้วก็จะมีต้มเลือดหมูข้าวเปล่านะครับที่สั่งมาทานนะครับซึ่งบอกเลยว่ารสชาติโดยรวมทุกอย่างนะครับก็ถือว่าอร่อยมากๆนะใครที่มาเที่ยวจังหวัดเลยแล้วหาอาหารเช้าทานนะครับก็ลองแวะมาที่ร้านแปะหงวนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ